วันนี้มาพบกับผม FD Family เช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาลง story คนเดียวดูว่าจะไหวหรือเปล่า แต่ผมว่าไหวแหละ เพราะผมได้เจนอสมาแล้ว แล้วอีกอย่างผมเวลหกสิบแล้วด้วย ไป ยาวๆครับวันนี้ ไปเลย ผม ผมเวลหกสิบแล้ว เป้าหมายของผมก็คือไปโลกสองให้ได้ เดี๋ยวผมไอ้นี่ก่อน ผมอัพก่อน อ่ะโอเค ผมอัพแล้ว ไป เว็บที่สามแล้วทุกคน ยังไม่เป็นไหนเลย จะเว็บที่สี่แล้ว นี่ ทุกคนผมมีเงินแปดร้อยแล้ว เว็บที่สี่แล้วทุกคน เงินหนึ่งพันแล้ว เดี๋ยววางตัวนี้เลย ตัว damage หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ถ้ามีตัวนี้ก็สบายเลยครับ เพราะว่า damage มันหมื่นกว่าเลย จังหวะนี้เราก็ยืนยิงไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ยืนยิงไปเรื่อยๆ เอ้ยเดี๋ยวผมขอขายตัวนี้ก่อน ลืมไปมันมีตัวต้องอัพสองขึ้นไปด้วย โอเค ตัวนี้ผมเพิ่งได้มาใหม่ครับทุกคน ไม่ ดู skill นะครับ โยน มันโยนรถไถไปเลยตูม โอ้โห มันโยน ผมก็งง มันโยนได้ยังไง ตัวใหญ่ขนาดนั้น เอ๊ะ รถคันใหญ่ขนาดนั้น ผมก็ไม่รู้มันโยนได้ยังไง เนี่ยดูสิ โยนได้ครับ โอเควางตัวนี้ใหม่ วางตัวนี้อีก นี่ตัวอากาศมาแล้วครับ หรือตัวแอร์นั่นเองมาแล้ว โอ้โห ไอ้รถไถนี่โยนมาพื้นกลายเป็นสีน้ำตาลเลยทุกคน ไปเอง แล้วก็ตามมาด้วยไฟ พอโยนปุ๊บ ก็จะตามมาด้วยเปลวไฟ พอโยนปุ๊บ อ่า พอโยนสักแป๊บนึงก่อน ก็จะตามมาด้วยเปลวไฟนั่นเอง ทุกคนผมลืมบอกผมได้ตัวหกดาวมาแล้ว นั่นก็คือตัว นี้ หกดาว เว็บที่เจ็ดแล้วทุกคน ทุกคนผมอยากขอพรกับเอเลนมากเลย เพราะผมจะเอาสตาร์ดัสมาสุ่มไอ้นี่ครับทุกคน มาสุ่มอะไรนะ เขาเรียกว่าสุ่มอะไร สุ่มตู้ special ทุกคน เพราะผมอยากได้คิริโตะมากเลย วางตัวนี้อีก แล้วก็วาง นี่ โห รถไถรัวๆเลยครับทุกคน อือหือ มันโยน อัพเจนอสสักนิดนึง ให้มัน damage แรงขึ้น นี่มันเป็นเปลี่ยนใหม่เป็น skill แบบนี้แล้วทุกคนดูนะ ไม่ แต่ผมเปลี่ยนไปเป็นไอ้นี่ดีกว่า โอเค มา นี่พลังมันก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าค้างครับ โอเค มา ไป skill มันอย่างรัวทุกคน และอัพอย่างถูกเลย แล้วผมยิงอะไรเนี่ย เฮ้ยทุกคน skill มันเปลี่ยนใหม่แล้วพออัพแล้วเนี่ยทุกคน skill มันเปลี่ยนใหม่แล้ว นี่ อย่างเท่ครับทุกคน ผมโคตรชอบตัวหกดาวของผมเลย รถไถ เอาแล้วคน wave ที่สิบแล้ว wave ที่สิบแล้ว น่าจะสิบเอ็ดแล้วมั้ง เออสิบเอ็ดละ ผมว่าจะทำคิริโตะเจ็ดดาวอยู่ตอนผมเวล เวลเยอะๆนะครับ แต่ตอนนี้ผมเวลน้อยอยู่ ผมเวลหลักสิบเอง ถ้าผมเวลหลักร้อยผมจะทำ เฮ้ย มันเปลี่ยนแล้ว มันเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยน skill แล้ว ไม่ ปูม นี่มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เฮ้ย ตุ้ม ย่าเอาลูกบอลไฟของฉันไปกิน นี่ผมไม่รู้มันเป็นบอลไฟหรือบอลลาวาหรือบอลอะไรก็ไม่รู้อะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นบอลลาวาไหนดูอีกทีครับ มัน เป็นบอลไฟผสมลาวาหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ damage ตัวนี้อย่างโกงอ่ะสี่หมื่นแปดพันเก้าครับ wave สิบสองเจอสิบ wave สิบสามแล้วทุกคน อือหือรถไถสามคันเลยทุกคน เอาทุกคน ไป ผมโคตรชอบ skill นี่เลยที่มันเป็น ที่ผมบอกไปว่ามันเป็น ลูกบอลไฟหรือลูกบอลลาวา เอาง่ายๆคือลาวาผสมไฟ น่าจะร้อนแรงน่าดู เพราะว่าบอลผสมไฟ เอ้ยลาวาผสมไฟ น่าจะเท่ากับ ความร้อน หนึ่งร้อยล้าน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 องศาเลยนะทุกคน wave สิบสี่แล้วทุกคน ขออัพเจ้าตัวนี้ก่อน อือหือ ผมอย่างชอบ skill มันเลย wave สิบสี่แล้วทุกคนจะ wave สิบห้าแล้วจะจบแล้ว wave สิบห้าแล้วทุกคนแต่มันยังไม่จบ จบแล้วทุกคน อือหืออือหือรถไถ ผมว่าต้องวางไอ้นี่ไว้ เดี๋ยวมันไม่ไหว ไปตูม ผมมีตัวปั๊มเงินตัวใหม่ครับ มันสามารถเพิ่มเลือดให้บ้านเราได้ด้วย แล้ว แล้วผมปาไปไหนอีกเนี่ย มาแล้วทุกคน ไป ปูม พลังตัวละคร ตัวนี้อย่างโหดเลยทุกคน หน้ามันก็จะเป็นแบบนี้ หืมอย่างดุร้ายเลย พาไปอีก มาแล้ว บอสมันมาแล้ว มันน่าจะตายไปแล้วบอสอะ โอเค จบแล้วทุกคน สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วย ไว้บ๊ายบาย